มีอะไรนะพี่อัปเดตอัปใจเรื่อยเปื่อย
โอเคมีอะไร
อ๋อ
หมายถึงว่ายังไงนะ
อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
ได้
โอเค
อ่ะเอาเลยนะคะพี่เป๊ก
จ้ะ
ค่ะ
อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องงานโอเค
ค่ะ
ก็ตอนนี้ทุกๆคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าNavigator
อ่า
Comeback นะครับ
เออ
แล้ว ก็ถึงณวันนี้เนี่ยเรา ออกอากาศไปทั้งหมด2 EP แล้วนะครับจากทั้งหมด12 EP ครับทางสถานีไทย PBS นะครับ ก็ เปิดประเดิม EP แรกก็จะมีศิลปินน้องๆ Proxy มาร่วมจอยกับ Navigator ครับ
คอนเทนต์แบบอันนี้จะเป็นปรับไหมคะจะปรับให้มันแบบว่ามีน้องๆเข้ามาแล้วมันจะมีอะไรความพิเศษไหมคะพี่
วัยรุ่น
ก็ผมคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยครับ ผมเนี่ยอยากจะมี น้องๆ Proxy ในทุกๆตอนเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ มีงานค่อนข้างจะแน่นเหมือนกัน
แน่นแน่นฮอตอยู่
ใช่ครับก็เลยแบบก็พอจะได้มาเป็นบางครั้งบางช่วงนะครับ ก็ผมเนี่ยอยากจะ ให้น้องๆ Proxy เนี่ยเขาได้เหมือนกับไปสัมผัสกับธรรมชาติต่างๆแล้วก็ผมอยากให้เขาเป็น เหมือนกับได้สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นตัวแทนของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่แบบ อยากจะให้ทุกๆคนหันมาสนใจ ใส่ใจสิ่งแวดล้อมรักธรรมชาติแล้วก็ให้เห็นว่า ทำไมเราถึงต้องดูแลธรรมชาติดูแลผืนป่าดูแลทะเลอะไรแบบนี้
จะมีตำนานแบบว่าเข้าหายไปเป็นเดือนๆไหมคะ
หมายถึงผมเหรอฮะ
ใช
ใช่แต่ตัว่พี่
เข้าหายเป็นเดือนๆ
กลัวกลัว กลัวพี่ติ๊กหายไปอีกรอบตอนนั้นนะคะ
แบบ
อ๋อไม่ได้หายไปครับถ้ามีงานก็จะกลับมาทำงาน
เออการเข้าป่ากับลูกๆแตกต่างจากการเข้าป่ากับคนอื่นยังไงบ้างคะ
ก็Navigator เราไม่เคยมีแขกรับเชิญเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับก็เพราะฉะนั้นในการดูแลการเตรียมตัวการจัดการก็ต้อง มากกว่าเดิมพอสมควรนะครับแต่ก็โชคดีครับเพราะพวกเขาค่อนข้างที่จะ ง่ายๆนะครับกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจในการ เรียนรู้แล้วก็อยากจะแบบ เขา อยากจะเห็นในสิ่งที่แบบเหมือนกับพี่ติ๊กพาไปไหนเขาก็สนใจทั้งหมดเลยนะครับเราก็ดีใจที่เขาสนใจ
เหนื่อย
เวลาไปเยอะๆนี่มันยากหรือว่ายากกว่าเดิมไหม
จับปูใส่กระด้งไหมคะเพราะว่าลูกๆเราแต่ละคนก็คือแบบ
โซน
โอ้ไม่เลยครับเขาน่ารักเรียบร้อยนะ
ค่ะก็ติดตามได้ ที่ไหนยังไงบ้าง
ก็ติดตามได้นะครับใน Navigator นะครับ ในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เวลา 10 โมงนะครับที่สถานีไทย PBS ครับแต่ว่าถ้าอยากจะดูย้อนหลังก็มีให้ดูนะครับไทย PBS ทั้ง YouTube ทั้งใน Facebook
การเข้าป่าแล้วยังจะมีรับงานแสดงละครหรือว่าเบื้องหลังนี้อีกไหมคะพี่ติ๊กค่ะ
ก็รับนะครับทีนี้แล้วแต่โอกาสครับว่าถ้ามีโอกาสอะไรดีๆเราก็ ยินดีมากๆเลยครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการหรือว่าซุ่มซ้อมหรือว่าซุ่มทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีส้มอะไรนะครับก็ยังคง ดูแลในเรื่องของ Proxy นะครับ ก็อย่าง Navigator ตอนนี้ก็เราเพิ่งส่งชิ้นงานต่างๆนะครับได้ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับก็อาจจะรอดูว่าเราจะมีอะไรงานต่างๆหรืออะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้น
อย่างอันนี้เป็นการออกงานในรอบนานแค่ไหนพี่ติ๊กหายไปจาก
ข้ามปีอ่ะ
อีเมลครับ 6 เดือนไหม
ก็ ไม่แน่ใจน่าจะประมาณนั้นได้ไหมครับ
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมเอาวันนี้ออกมาตื่นเต้นไหมล่ะเจอผู้คนเยอะ
ประมาณนั้นนะคะ
คือถึงแม้ว่าเราจะแบบนานๆออกทีหรือว่าเราจะออกงาน บ่อยๆอะไรเงี้ยคือผมเองเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับเพราะว่าในแต่ละครั้งที่เราไปเราเจอแบบอะไรที่มันไม่ซ้ำกันไม่เหมือนกันเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ มีความสุขกับการที่เราได้เห็นแบบ รอยยิ้มของผู้คนต่างๆ
ในป่าที่เงียบสงบ
แต่วันนี้ทรงผมใหม่นะพี่ขอแซวมีจะงอย
หล่อนะคะ
อันนี้มันก็เป็นสไตล์มาแต่ไหนแต่ไร
เอาเราก็เปลี่ยนไปไม่ให้มันเบื่อแล้วนี่
ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมว่า ไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ
ไม่ค่อยเห็นพี่ติ๊กมีจะงอยไง
มันจะงอยออกมา
อ๋อมีครับมีครับมีครับ ช่วงนี้อาจจะผมยาวฮะ
ค่ะ
ไม่ได้มีเวลาตัดผมเท่าไหร่
อ๋อมันทำให้ดูหนุ่มอยู่ ดูหล่อแหละพี่ดูหนุ่มขึ้น
ต้องพยายามสะกดจิตตัวเองครับ
เออ
ว่าเฮ้ยติ๊ก เจ้าจง18ตลอดเวลานะ
อ่า
แล้วมันใช้ได้จริงใช่ไหมพี่ติ๊ก
หลายคนจะชมว่าแบบเหมือนสตาฟไปนะคะ
ฮะ
มันใช้ได้จริงใช่ไหมการสะกดจิต
สะกดจิต
สะกดจิตตัวเอง
เราเนี่ย
ก็ต้องใช่ผมว่ามาสร้างกำลังใจ
18 ตลอด
เออ
และทำให้เราไม่ท้อแท้
เออ
เราก็ต้องแบบ
นี่สะกดทุกวันเลย
พยายามที่จะแบบ
ไม่คนละสะกด
ทำทุกๆอย่างที่จะแบบ
เออ
ดูแลตัวเองให้มันได้อย่างเงี้ยครับ
เออ
พอ 19 ปุ๊บแล้วทำไงต่อ
แล้วถึงหล่อออร์แกนิกขนาดนี้แบบนี้เลย
หล่อออร์แกนิกเหรอ
ก็ผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับเราต้องแบบไม่รู้สึกว่าแบบ โอ้เราไม่ไหวแล้วเราอายุเยอะแล้วแล้วเราก็ปล่อยตัวผมว่าอย่าต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองครับ
ค่ะ ไม่อย่างบางคนก็ต้องกินแบบพวกอาหารสุขภาพ superfood อะไรอย่างเงี้ยเราต้องถึงขั้นนู้นด้วยไหมคะ
ผมค่อนข้างจะกินทุกอย่าง กินทุกอย่างครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้กินจุกจิก
ค่ะ
อะไรเงี้ยผมก็จะกินเป็นมื้อๆ
พี่ติ๊กยังเขินไหมครับว่าแบบคนหล่อว่าหล่ออมตะการเวลาทำอะไรพี่ติ๊กไม่ได้เลย
ค่ะแนะนำ
หล่อแวมไพร์เลยเนี่ย
แวมไพร์มาก
เออ
อันนี้ต้องก่อนจะเขินต้องขอบคุณก่อน ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเขินมากๆเลยที่ได้ยินคำนี้มา แล้วก็จะคงอยากได้ยินตลอดไป ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
คือพี่ติ๊กมาเลย
ไม่แล้วครับผม คงไม่ชมตัวเองนะครับแล้วก็ต้องเรารู้สึกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก นะครับไม่ว่าจะ หล่อหรือไม่หล่อแต่ผมว่าการกระทำมากกว่าที่ผมคิดว่าเราอยากจะ สื่อสารออกไป
หลายๆคนยกหนุ่มๆมาค่ะยกให้พี่ติ๊กเป็นไอดอลถ้าอยากจะเท่อยากจะดูดีแบบพี่ติ๊กทำยังไงครับพอบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหม
ครับ
เคล็ดลับความแบบ
ผมว่าต้องออกเดินทางแล้วก็เข้าหาธรรมชาติเยอะๆ
แล้วก็เปิดรายการด้วย
แล้วก็เปิดรายการ Navigator แน่นอนฮะ
พี่ติ๊กครับหลายคนก็คิดถึงว่างานแสดงพี่ติ๊กอะไรอย่างเงี้ยจะมีโอกาสไหมพี่
หลายคนแบบว่ามันน้อยจังไงพี่ติ๊กเยอะ
ผมคิดว่าก็น่าจะมีโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าเทรนด์ต่างๆในตอนนี้เนี่ย
ครับ
เทรนด์อะไรมันมาอะไรเงี้ยผมก็คิดว่า ผมเชื่อ ว่าในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงเนี่ยนักแสดงทุกๆคนนะครับเราก็รออะไรบางอย่างที่มันจะมาถึงเรา ครับผม
อย่างแพลตฟอร์มระดับโลกแบบ Netflix อะไรมีติดต่อไหมคะแบบซีรีส์ที่เขาเล่น ที่กำลังบูมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบแพลตฟอร์มแบบ Netflix อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าแพลตฟอร์มที่เป็น
ใช่แพลตฟอร์ม
ใหญ่ๆ
แอปพลิเคชันต่างๆ
ใหญ่ๆใช่เขามีติดต่อพี่ติ๊กไหมแบบว่าจะได้ดังทั่วโลกอะไรเงี้ย
ใช่
โอเคก็มีมาบ้างนะครับ
เฮ้ย
แล้วพี่ติ๊กไม่เล่นเหรอ
อ๋อ เอาอาจจะแค่ติดต่อมาแล้วหายไป เอากลับมาก่อนนะครับ
เออ
กลับมาก่อน
แล้วใจพี่ติ๊กอยากจะลองแพลตฟอร์มแบบนั้นไหมคะแบบว่า
ก็ผมว่าเราค่อนข้างที่จะเปิดนะฮะ เป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นอะไรก็ได้ผมว่าในยุคนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกอย่างมันสามารถ เข้าถึงกลุ่มผู้ชมได้หมดทุกๆสื่อ
ค่ะ พี่ มีคนฝากถามว่าพี่ตั้นพี่ตั้นสบายดีไหมคะ
ท่านสบายดีครับ
เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวพี่ตั้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
ค่ะ
พี่ติ๊กได้ตามได้ทราบข่าว
อย่างนี้ครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยผมกับน้องตั้นเนี่ยเราจะ
ค่ะ
เจอกันเฉพาะงานแล้วก็สำหรับในเรื่องส่วนตัวของน้องตั้นเนี่ยผมจะไม่ได้ยุ่งอะไรเรื่องของเขาเลย
ค่ะ
แต่พอได้ยินอย่างนั้นแล้วรู้สึกเป็นห่วงหรือว่ายังไงพี่ตั้นยังไงบ้าง
ไม่เลยครับผมว่าเราสบายๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรผมก็ทุกคนก็ทราบแล้วก็รับรู้แล้วก็รู้สึกว่าเราก็เฉยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรเขาด้วยครับ
ค่ะ
ตัวใครตัวมันแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
ทุกวันนี้พี่ตั้นก็ยัง happy ปกติดีน่ารัก
ก็ happy ดีครับเขาก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งครับ
ค่ะ มีเขามีเรื่องเครียดมาปรึกษาเราไหมบ้างไหม
ไม่มีเลยครับผมไม่เคยเห็นตั้นเครียดเลยฮะ เขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนที่ ใสๆนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักตั้นเนี่ยจะรู้ว่าตั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ เขา nice นะฮะ คนที่ได้สัมพันธ์เขาดีมากๆ
ฝากงานที่เดียว
ก็อยู่ห่างยังห่วง
ก็จริงแล้วเราก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดกันนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็จะแค่เจอกันเฉพาะในบางอย่างเท่านั้นเอง
ค่ะ โอเคไหม
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่ตี
สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วพบกันครับ